เนี่ยว่าจีบเจเลยอาจารย์ก็จะแต่แต่อะไรอ่ะโมบัวโมบัวเฮ้ยโมบัวเลยเลย จุ๊จุ๊ ชิมิชิมิ
ไอ้ต่อมันไม่กัดนะครับ
ยะ มาละปีแล้ว
เราจะไปดูลากเราก่อนนะครับทุกคน นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิแต่เฮ้ย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข
อะไรกว่า
สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราจะเข้าป่านะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาต่อนะครับหรือพืชอะไรไม่รู้เหมือนกันทุกคนเข้าไปดูนะครับเมื่อคืนเข้ามาดูนะครับว่ามันมีต่อนะทุกคน
โอ้ย
ทีนี้
ว่าว่าชูมาให้น้องบ้าดีใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งกิโล
เออ
ตัวนี้ละตัวนี้ละ
บ้านเลยประมาณครึ่งครึ่งโล
ครึ่งโลถือว่า
เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวไปดู
ถ่ายถ่ายถ่ายใกล้ๆนะ
เออ
ตอนกลางคืนนี่
อ๋อพลมรอ
โบโบ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราให้ดู
เห็นไหม นี่เฮ้ยเฮ้ยยอนะอ่าอ่า อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูต่อนะทุกคนต่อใต้ดิน
ใกล้ใกล้ใกล้
นี่นะทุกคน
เอาโมบัวมาดูนะโมบัวเด้อ
มาเอ็งเอ็งจีนะมัน
อ่ามาหอยเด้อ
กลัวกลัวโมบัวปลาเนี่ยโมบัวปลาดูนะ
โมบัวปลาไว้อะ
โอ้ยเนี่ยว่าจีบเจเลยอาจารย์ก็จะแต่แต่อะไรอ่ะโมบัวโมบัว เฮ้ยโมบัวเลยเลย จุ๊จุ๊ ชิมิชิมิ เห็นไหมเขาเรียกว่าเสียอะไร
นี่
ดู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 ปกตัวปกตัวอัลลอฮ์ เห็นไหมเห็นไหม
ชอบมาแข่เป็นปะ
บอกแล้วเอาหมวกกันน็อกมาด้วยเอาหมวกกันน็อกมาด้วยอ่า
เดี๋ยวเราจะเอาไอ้กระสอบนี่ฟาดหัวได้ไหม
ทำร้านจะใส่จะใส่ในกระสอบอ่ะ
เลือดเลือดตายาวเลยเนาะ
ว่ามันก็ไม่มาหัวเนี่ย
ผมเราไม่ไหวเนี่ยแล้วเนาะ
บลบลบล
นี่แหละเราได้โอเปร่าเลย
นี่เราเต้นแล้วเนี่ย ไปตอนนี้ตอนนี้กำลังไปแล้วนะครับทุกคน นี่ครับจุดไปแล้วนะครับ
โอ้คนโดนอะไรเชียวคนโดนอะไรกันนะ
นี่ต้นไหน อ่ะอ่ะยากาอยู่หรือไม่ยากา
อยากกระพืช
ยากาต่อ มาได้
ตอนนี้จุดไฟนะครับทุกคน
ต่อซัวเลยเกี่ยวแล้วที่ว่า แล้วล่ะแล้วช่วงนี้
โอเค
อาจารย์อาจารย์ไปก่อนเดี๋ยวรู้สึกตามไปทีหลัง
ถูกภาพแล้วถูกภาพแล้ว เราจะไปดูลากเราก่อนนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอันนี้เราไม่ได้กลัวนะครับ
เอาไว้เผื่อแล้วอย่าลุ่นนอนเนี่ยว่าจีบเจเลยอาจารย์ก็จะแต่แต่อะไรอ่ะโมบัวโมบัว เฮ้ยโมบัวเลยเลย จุ๊จุ๊ ชิมิชิมิ เฮ้ยอ่ะหัวเลยเว้ยพอละ
นี่ครับ
ว่าว่าว่ามาเลยจอป่ะ
สยด
ว่าว่า
เยอะแล้วมาเยอะ นั่นโดนจะยังไงล่ะแล้วมัน
ว่าบนกูเราจีเจ
ไม่ใช่กันอ่ะ
มาเปล่าบอล
มาเกมาเกมามาคือคือคือหมูนั่นน่ะวะฮะ
ตอนนี้
โอ้ยว้าวเว้ย
ไปละเปลี่ยนละ
เว้ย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 โดนแล้วตัวนึงเอ้ยอ่ะปลายเบ้เว้ยเว้ยเว้ยไม่ได้ไอ้เอ้ยเว้ยซื้อซื้อเลยพวกหัวเด้ออ่ะชิบหายแล้วเว้ยฮะเลยเว้ยฮะดูดิแต่เว้ย
กาเซ่เลยแหละครับเรา
ฮะ พ่อ呀
你们你们那么呢？你把刚才这点，你把头开多了
呢。
เท่นะ
เท่
อืมผัดด้วยเนี่ย
ผัดด้วย โอ้ โดนแล้วตัวนี้ทุกคน ฮะ โอเคล่ะโอเคเนี่ยได้อินอ่ะมัว
ว่าเฮลแกจะรอเลย ว่าเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวแล้วว่าเลยเลี้ยวว่าเลยไป
มาเกี่ยวอะไรมาเมื่อ
ที่กูไม่ละมาเลย
เกี่ยว
บับละไม่ตบละวันนี้
มาไม่แล้วไม่แล้วตัวดึงมือ
你这么你这么找找个找吧找开找话
找那米吧
啊，你把老你把几把去
เนี่ยถ้าจะพูดแล้วพ่อเรา
เนี่ย เลยพ่อบัว
อ๋อบัว
มันไม่เอาเลยเดี๋ยวตอนนั้นเมียเสื้อกาแฟหมกกันนั่นแหละ
อืม เนี่ยมาเสร็จแล้วเกี่ยวเสร็จแล้วมามาเลยใช่กันเนี่ย
จะกินเลยมาก้อนยังไม่ได้บ้าหนึ่งมาอยู่หรอ อ่าไม่ใช่อาจารย์หนูนะอาจารย์คือ
เลยว่าเลยว่าก็ แล้วเอาขวดตับเลยเลย
ความเล่นแล้วนี่นะ
เลยพ่อบุ้ยบอกก็
บุ้ยเลย ลีนะยาก็ทุกชาบีบีเลย
เสร็จทานลูกผู้ชายเด้อเสร็จทานลูกผู้ชายละ
รอบนี้เปิดรอบนี้
เสร็จทานลูกผู้ชายเด้อเปิดเพลงละ
กับพ่อชีเลย
แต่ที่ช่วยนี่ไม่เลยจ้ะ
เยอะแต่เยอะแต่
จะแล้วไปแล้วเอ้ยดูดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาแม่เกาดูดิเอ้ยจะไรกล้าแม่กล้าไปดูดิ
โอ้สู้สู้
สู้เนี่ยเออจะไรสู้ดูดิเอ้ย
ไปแล้วทุกคนไปแล้ว
ดูดิดูจะไรดิเออดูดิ
โอ้โหนี่โอ้
โอ้
โอ้
ขึ้นมาเยอะแล้วเว้ย
ให้วันหน้าให้ตี
กูไม่กินหรอก
ไอ้บ้าบ้าอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
หมอกันน้องหมอกันนะ
อย่าไม่บ้าเราไปละเนี่ยรู้แล้วดอเดยบลักก็ไง
เออ
ไม่เลยพ่อไม่เลยพ่อพ่อคอยเนาะ
เออ
กล้าไม่กล้าดูดิ
โบโบโบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ
โอ้ย โอ้ย
บอกแล้ว
้ เยอะเยอะเยอะ
อ๋อแล้วมึงหนีทำไมวะ
ไม่หนีหรอก
อ๋ออ๋อไม่หนีแต่โดเอาละ
อาเกียวตีเลยเกียวตีเลยเกียวตีเลย ที่ศพเลยเนี่ย
พอลอยนมอเดนไม่ได้ย
ดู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 กี่ศพเลยเนี่ยดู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 
ไม่อ่ะ นไม่นไม่ได้เชียร์ว่าเดินคีย์บอร์ดเอ้ยมุกไป
นั่นเลย
มันก็ อืม
อ๋อที่ขอดูด้วย อ๋อสิเว้ยจ้า
อืม
อ่ะ
แต่โบนี่วะ
ประกันเนี่ยแต่พายิลีกัน
อืม
เอาแต่ปลิกโลกที่ว่าปลิกไฟว่าโอ้ย
อืม
กี่กิโลประมาณสองโล
สองกิโลสองกิโล
อืม
นี่คือไอ้มือมือมือกล้ามือกล้านะครับ
มือกล้ามือ ดูดิ
โอ้หมวกกันน้ำนี่โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้ โอ้
ขึ้นมาเยอะ
มืออาชีพนะโดนไปกี่ตัวเนี่ย
สี่โลหนึ่งครับ
สี่โลหนึ่ง
แต่ว่าอย่าสู้อยู่
อย่าสู้เยอะไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไหว อย่าโอ้ยตัวตัวมู่อ่ะตัวมู่น่ะอยู่ไหมอ่ะ
อืม
เขาอยู่ในป่า
ปัญญาไม่จ่อได้กี่อ่ะเนี่ยจ่อได้เลยดูอ่ะ
นะอย่ามาไปช่วยไม่รู้ไป
ไอ้จี
ไปไปดับไฟก่อน
ดับไฟดับไฟ
ไอ้จีเนี่ยจ่อได้กี่อ่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ววันนี้ได้ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย
ไอ้ที่เราไปใส่
เออเดี๋ยวนี้ไฟใส่แล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เฮ้ย
แม่แย่ตอนรู้แหละแม่เตะฮีดอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ไปไปไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วนะครับวันนี้เราก็มาสนุกสนานกันไปนะครับสิบกิโลกว่านะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วเนี่ย
บอกแล้วนะมัน